นาน
มันชุกเฉียง
นาน
ครับมา
กินข้าวเลยยัง
กินข้าวยัง
ฮะ
กินข้าวยยัง
กินแล้วยังอะข้าว กินแล้วยังน้องมันกินข้าวแล้วยัง
น้องกินข้าวยัง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเที่ยวเปิดแข้งด้วยเบ้า
มาถามว่าน้องอัฟนานกินข้าวแล้วยัง
มาทาว่าน่ะน้องเอาหลานกินข้าวยัง
เอานี่สรุปเนี่ยว่าไม่เข้าใจใช่ไหมนี่ที่ว่ามาถามมัน เข้าใจไหม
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 เข้าใจไหมเฮ้ยยายเห็นน้ำมาแล้ว
ไม่อะ
นั่นน่ะดู
ครับ
หน้ามากัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วยัง
บันทึก เสียง
ไม่บันทึกเสียง
นี่ไงก็ปุ่มมันลุก ปุ่มแบบนี้อ่ะมันทุกเสียง
มาถามว่ากินข้าวแล้วยัง
กินข้าวมาทางว่ากินข้าวแล้วยัง
ให้น้องตอบ
ให้นางตอบ
<laughs> เนี่ยนานไม่เข้าใจที่มาถามใช่ไหม เข้าใจไหม
เนี่ย เอามาไม่เข้าใจฟังมาใช่ไหม
<laughs> เป่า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 พ่อพ่อพ่อว่ากันนั้นไม่ต้องเล่นกันเลยเรา
พูดเอามาพูดตามมาใช่ไหม
มะถามอัมนำก็ต้องตอบสิลูกไม่ใช่พูดตาม
เอาอย่าพูดตามอ่ะ
ไม่ต้องพูดตามอ่ะ วันนี้อำนานกินข้าวแล้วยัง
กินข้าวแล้ว
อ้าวทีนี้มะถามใหม่นะ
โอเค
อำนานกินข้าวแล้วไหม
กินแล้ว
กินกับอะไร
กินกับไข่ข้าวผัด
กินกับเอาไอ้ไหนที่กินกับไข่ว่ากินกับข้าวผัด
กินกับไข่
กินกับไข่
ไข่ที่
ฮะ
ไข่ที่ไข่ขาดเป็นข้าวผัด ดูได้